ชมพู่ อารยา มอบเงิน 1 ล้านบาทช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทำเอาชาวเน็ตชื่นชมแบบสุดๆ เมื่อนางเอกสาวซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่อย่าง ชมพู่ อารยา ได้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิองค์กรทำดี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งเพจได้โพสต์ข้อความพร้อมแปะหลักฐานรายละเอียดของผู้บริจาคเอาไว้ว่า มีผู้ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามได้มอบเงินจำนวน 1 ล้านบาท ให้กับมูลนิธิองค์กรทำดี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยผู้ไม่ประสงค์ออกนามแจ้งมาว่า หนูขอร้องแม่ได้ไหมคะ แม่อย่าลงน้ำนะคะ แม่คอยประจำการสั่งอยู่ข้างบนก็พอ ถือว่าหนูขอร้องนะคะ